เทศบาลนครเชียงรายจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นายวันชัย จงสุนทนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย มอบหมายให้ดร.จตุรชัย จินตนาสิทธิคุณ รักษาการปลัดเทศบาลนครเชียงราย นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นที่สถานีขนส่งแห่งที่ 1 หรือดาวน์ทาวน์เชียงราย โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงราย ได้ร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่ทั้งภายในและโดยรอบ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดตา และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว การร่วมแรงร่วมใจการพัฒนาพื้นที่สาธารณะถือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัด ทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและรายได้จากการท่องเที่ยว ทีมข่าวเชียงรายนิวส์รายงาน